เอาละครับ โอเคครับ งั้นอาจารย์ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ เพราะว่า ยังไงก็เดี๋ยวมีการอัดอยู่แล้ว ใครที่เข้ามาที่หลังก็สามารถดูได้ เดี๋ยวอาจารย์จะอัพขึ้นไปใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะส่งลิงก์ให้กับพวกเราใน ในกลุ่ม อี อี หกหนึ่ง ด้วยนะครับ ก็วันนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนวิชา สองห้าสองสี่เก้าสาม หรือว่าวิชาโครงงาน ซึ่งพวกเราลงต่อเนื่องกันมา จาก สองห้าสองสี่เก้าศูนย์ นะครับนะฮะลงต่อเนื่องกันมานะครับ ก็เราลองมาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์เคยบอกนะครับ ก็คือการที่เราจะลง สี่เก้าสาม เนี่ยนะครับ ตอนนี้อาจารย์ก็ทำการเปิด ให้เหมือนกับ ตอนที่เราลง สี่เก้าศูนย์ หมายถึงตอนที่เรียน หรือว่าอาจารย์ที่อยู่ประจำตอนต่างๆ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยให้ทุกคน ลง กับอาจารย์ที่เราเคย ลง สี่เก้าศูนย์ ไว้ ซึ่งก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านหมดอยู่แล้ว นะครับ ผ่านหมดอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีเล็กน้อยที่ที่ที่ อาจจะมีการเปลี่ยน ซึ่งได้มีการตกลงกันไว้แล้วตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่ต้นเทอมนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีอะไรเนี่ยก็สามารถลงตอนเดิมได้เลย นะครับ ก็สังเกตดูอาจารย์นิดนึงว่าอาจารย์ประจำตอนนั้นถูกต้องไหม ก็คือตรงกับตอนที่เราลง สี่เก้าศูนย์ ไหม นะครับ หากมีอะไรที่ไม่ถูกต้องอะไรพวกเราก็ แมสเสจมาบอกอาจารย์ได้ อาจารย์จะได้แก้ไขให้ได้นะครับ การขอติด P กระบวนวิชา สองห้าสองสี่เก้าสาม เนี่ย เกิดสมมุติว่าเราทำทำไป แล้วเกิด มันไม่เสร็จหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ แล้วอาจารย์ผู้สอนเนี่ยเขาให้พวกเราติด P นั่นหมายความว่าเราต้องทำความเข้าใจตั้งแต่ต้นเลยว่าการติด P เนี่ยหนึ่ง มันต่างกับ W ยังไง นะครับ การติด P เนี่ยเราต้องแก้อักษร P ภายในหนึ่งภาคการศึกษา ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่นับรวมภาคฤดูร้อน หมายความว่าไงก็หมายความว่า อย่างสมมติว่าเราขอ P เทอมสอง นะครับ โปรเจกต์ของเราอาจจะยังไม่เสร็จก็จริง แต่ว่ามันเหลือนิดเดียวเราก็ทำต่อตอนซัมเมอร์แล้วสามารถขอสอบตอนซัมเมอร์ได้เลย อันนี้เราไม่นับเป็นหนึ่งภาคการศึกษา เราก็สามารถที่จะจบพร้อมเพื่อนๆได้เลย แล้วก็ไปรับปริญญาพร้อมเพื่อนได้เลย นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดซัมเมอร์เราก็ยังไม่เสร็จอีก เทอมหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องทำการแก้ P เพราะฉะนั้นในเทอมหนึ่งเนี่ยเราไม่ต้องลงทะเบียน สองห้าสองสี่เก้าสาม แล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำการขอแก้ P ได้เลย ซึ่งแตกต่างจากคนที่ W W เนี่ยเทอมหนึ่งหรือ Summer ก็ตามคุณจะต้องลง สองห้าสองสี่เก้าสาม อีกครั้งหนึ่งนะครับแม้มันจะต่างกันอยู่ตรงนี้ ก็คือคนที่ขอ P ในเทอมสองเนี่ยไม่ว่าจะ Summer หรือเทอมหนึ่งปีสองห้าหกห้าเนี่ยเราไม่ต้องขอเออเราไม่ต้องลงทะเบียนแล้วนะครับเราแก้อย่างเดียว ก็ติดต่อกับภาควิชาอย่างเดียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระวังอยู่สองข้อ ข้อแรกก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะขอแก้ P ในซัมเมอร์หรือเทอมหนึ่งก็ตามเนี่ยแล้วคุณไม่มีตัวอื่นที่ลงทะเบียนเรียนเลยเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณจะต้องลงทะเบียนขอใช้บริการของมหาวิทยาลัยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ติดต่อสำนักทะเบียนเลยนะต้องติดต่อสำนักทะเบียนด้วยลงทะเบียนเพื่อที่จะขอใช้บริการของมหาวิทยาลัยก็คือต้องเสียเงินระดับหนึ่งด้วยนะครับอันนี้อันแรกอันที่สองสำหรับคนที่จะจบก็ต้องทำคาดว่าด้วยนะครับซึ่งก็ต้องไปศึกษาขั้นตอนด้วยนะว่าเขาจะทำยังไงนะครับบางคนทำคาดว่าในเทอมสองไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องไปแจ้งทำใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้ครั้งการแจ้งทำใหม่นี่อาจจะไม่ต้องเสียเงินแต่ต้องทำนะครับแต่ต้องทำระเบียบมันอาจจะมีการเปลี่ยนไปก็ตามเนี่ยอันนี้ก็ต้องติดต่อสำนักทะเบียนเพราะฉะนั้นให้คำนึงอยู่สอง สองข้อสำหรับคนที่ขอติด P นะครับก็คือหนึ่งต้องลงทะเบียนเอ่อต้องเขาเรียกว่าอะไรฮะลงใช้บริการมหาวิทยาลัยกับสองถ้าจะจบด้วยต้องทำคาดว่าด้วยนะครับต้องทำคาดว่าด้วยนะครับแต่ทางที่ดีที่สุดก็คืออยากติด P เลยนะครับทำให้เสร็จไปเลยในเทอมสองนี้นะครับในเทอมสองนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามขอให้เข้าใจว่าคุณจะต้องแก้ภายในเทอมหนึ่งถ้าคุณได้ P เทอมนี้นะครับซัมเมอร์ไม่นับถ้าในเทอมหนึ่งคุณยังไม่แก้ P ก็จะเปลี่ยนอักษร P เป็น F ทันทีนะโดยปริยายเลยนะครับไม่ไม่ได้มีการไม่ไม่ได้มีการทำอะไรเลยก็เป็น F ทันทีในเทอมหนึ่งนะครับตอนนี้ในช่วงระหว่างเทอมนี้เนี่ยคุณจะต้องมีเอกสารติดต่อกับภาควิชาเป็นระยะระยะนะครับยิ่งเราเรียนออนไลน์ด้วยเนาะเราก็อาจจะต้องมีการที่จะติดต่อกับภาควิชาด้วยมีการส่งเอกสารด้วยแต่การส่งเอกสารเนี่ยเราไม่ต้องห่วงนะครับจะเป็นการส่งออนไลน์นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเอกสารทุกชิ้นเนี่ยขอให้นักศึกษาเรามีแบบฟอร์มให้เดี๋ยวเราคงจะเห็นนะครับว่าแบบฟอร์มเป็นอะไรก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเติมข้อความเป็นแบบตัวพิมพ์ไม่เขียนเอานะครับเพราะว่าการเขียนบางทีเนี่ยด้วยลายมือของของเราอย่าว่าแต่ของเราของอาจารย์เนี่ยบางทีมันก็อ่านไม่ออกไง นะครับยิ่งชื่อหัวข้อชื่ออะไรด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะนั้น ก็ ใส่เป็นตัวพิมพ์ นะครับ แต่ว่าเวลาคุณเซ็นชื่อเนี่ยโอเคคุณคุณคุณเป็นตัวเขียนได้แต่ข้อมูลอื่นๆอย่างเช่นชื่ออาจารย์ที่ปรึกษาบางทีบางคนเขียนรหัสเนี่ยบางทีอ่านไม่ออกก็ยังมีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เป็นตัวพิมพ์เอานะครับงั้นภาควิชาจะมีแบบฟอร์มทั้ง Word ทั้ง พี ดี เอฟ ให้รู้แต่ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูดูอีกทีหนึ่งแต่ถึงมี พี ดี เอฟ คุณก็ใช้พวก พี ดี เอฟ Editor เนี่ยสามารถที่จะกรอกเป็นตัวพิมพ์ได้แล้วนะครับ นะ เลขโครงงานเลขที่นะครับวสฟ x x x ขีด เอ่ออันนี้อาจารย์เขียนผิดนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะแก้ให้นะครับเป็นเลขสองนะฮะไม่ใช่ศูนย์นะครับสองทับสองห้าหกสี่ นะครับ x x x ตัวนี้หมายถึงอะไรหมายถึงตอนที่คุณลงทะเบียนเรียนสี่เก้าสามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคุณลงทะเบียนเรียนตอนที่หนึ่งก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งต้องใส่ด้วยให้ครบสามตัวนะครับพวกแปดศูนย์หนึ่งก็แปดศูนย์หนึ่งอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ขีดสองนะครับเดี๋ยวอันนี้จะอาจารย์จะแก้ให้ ตัวนี้ต้องเป็นเลขสองไม่ใช่ศูนย์เมื่อกี้อาจารย์ไม่ไม่ได้ดูนะครับ ไอตัวเนี้ยเวลาคุณคุณไปกรอกในข้อความหรือเขียนในหนังสือโครงงานของคุณเนี่ยมันจะอยู่ที่หน้าแรกเลย นะครับบางคนทำสองโครงงานเออขอโทษครับทำโครงงานหนึ่งสองคนสามคนคุณก็คอมมาตรง x x x เนี่ย นะครับอย่างเช่น มี sec สองกับ sec สามเนี่ยก็ศูนย์ ศูนย์ สองคอมมาศูนย์ ศูนย์ สามขีดสองทับสองห้าหกสี่นะครับอย่างนี้เป็นต้น แล้วเราก็คุยกันให้ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเดี๋ยวตอนจบแล้วอาจารย์พาไปดูนะครับ ในการทำโครงงานอันนี้สำคัญมากทุกคนมีเงินโครงงานอยู่ สองพัน บาท ดังนั้น ถ้าโครงงานคุณใช้หนึ่งล้านบาท ส่วนที่เกิน สองพัน บาทคุณก็ออกเอง นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นคุณจะมีเงินสนับสนุนโครงงานอยู่ สองพัน บาทต่อคนต่อปริญญา ทำไมต้องพูดอย่างนี้ต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าบางคน ลงสี่เก้าสามครั้งแรกใช้ไปแล้ว สองพัน บาทไปลงอีกครั้งหนึ่งสี่เก้าสามอีกครั้งหนึ่งกับอาจารย์คนอื่นเงี้ยใช้ใช้จะใช้จะขอเบิกอีกได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นเบิกได้ครั้งเดียวนะครับโดยการเบิกเนี่ยเราเราไม่ได้ให้คุณไปซื้อของมาแล้วก็เบิกนะครับ แต่ให้คุณเนี่ยแจ้งอาจารย์ที่ปรึกษาว่าคุณจะใช้อุปกรณ์อะไรยังไงบ้างแล้วก็ให้อาจารย์ที่ปรึกษาของคุณเนี่ย หมายถึงที่ปรึกษาโครงงานนะครับต่อไปเวลาอาจารย์พูดที่ปรึกษาเนี่ยให้เข้าใจเลยว่าเป็นที่ปรึกษาโครงงานไม่ใช่ที่ปรึกษาทั่วไปนะครับ ให้อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานของคุณเนี่ยทำเรื่องผ่านคณะเพื่อให้คณะจัดซื้อมาให้ นะครับเพราะนั้น คุณเริ่มทำได้เลยนะครับคุณเริ่มทำได้เลยก็เริ่มเบิกได้ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปเริ่มลุยได้เลย เพราะว่ามันใช้เวลานะครับมันมันไม่ได้แบบว่า ขอปุ๊บได้ปั๊บไม่ใช่มันไม่เหมือนกับคุณเอาเงินไปซื้อเองที่ร้านนะครับอันนี้ก็คือก็ทำให้ถูกตามระเบียบของการใช้เงินของทางราชการนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ต้องแตะต้องใบเสร็จไม่ต้องไปอะไรเลยคุณก็แค่บอกอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษาเขาก็จะทำเรื่องเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นพออาจารย์ที่ปรึกษาทำเรื่องไปทางคณะเนี่ยคณะเขาก็จะมีแผนกที่เป็นพัสดุเขาก็จะไปทำการสรรหาของที่คุณต้องการใช้มาให้ ขอเน้นย้ำว่ามันใช้เวลาในการทำนะครับบางอันอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนยิ่งของบางของที่คุณจะสั่งมาจากต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยใช้เวลานานนะครับใช้เวลานานเพราะนั้นให้รีบทำเลย นะฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุณคุณทำสองห้าสองสี่เก้าศูนย์มาตั้งแต่เทอมหนึ่งเนี่ยคุณคุณต้องรู้แล้วว่าคุณใช้อุปกรณ์อะไรยังไง นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เริ่มทำได้เลยเริ่มจัดซื้อได้เลยก็บอกอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ โดยปกติแล้วภาควิชาไม่มีนโยบายเปิดกระบวนวิชาในภาคฤดูร้อน นะครับนะอันนี้เป็นนโยบายตั้งแต่อดีตมาคือคณะครับเขาเขาไม่ยอมให้เปิดนะฮะจริงๆไม่ใช่ภาควิชาหรอกจริงๆคณะเนี่ยเขาไม่ยอมให้เปิด ไม่แน่ปีนี้อาจจะเปลี่ยนก็ได้เนาะก็ต้องติดตามแต่ตอนนี้อาจารย์ขอยืนยันนโยบายตรงนี้ก่อน นะเพราะว่ามีการเรียนออนไลน์หรือว่าอะไรเนี่ยนะครับก็ก็เดี๋ยวดูว่าคณะเขาจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามก็อย่างที่บอกนะครับณปัจจุบันเนี่ยนโยบายยังเป็นอย่างนี้อยู่ก็คือภาควิชาเนี่ยจะไม่มีนโยบายในการเปิดกระบวนวิชาต่างๆรวมถึงโครงงานเนี่ยในภาคฤดูร้อน เพราะฉะนั้นคนที่ ดับเบิล ไป นะครับบอกว่าจะมาลงใหม่ภาคฤดูร้อนทำจบตอนนั้นเลยเนี่ยมันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเพราะปกติภาคฤดูร้อนมันมีเวลาแป๊บเดียวเนาะ ภาคปกตินี่มันมีเวลาสี่เดือนภาคภาคฤดูร้อนมีเวลาแค่หนึ่งถึงสองเดือนเท่านั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นโครงงานเนี่ยโดยปกติเราใช้เวลาสี่เดือนทำเราจะมาทำเสร็จในสองเดือนมันก็ผิดปกติหน่อย เพราะฉะนั้นโดยปกติแล้วไม่มีนโยบายยกเว้นเสียแต่ว่า คนคนนั้นเป็นปีแปด แล้วต้องลงภาคฤดูร้อน ที่จะถึงนี้เป็นครั้งสุดท้าย เพราะปกติกำหนดเวลาเรียนเนี่ยเราเราให้แปดปี นะครับรวมหนึ่ง summer ไม่งั้นก็จะ retire นะครับ เพราะฉะนั้น อย่างที่อาจารย์บอกอ่ะ อันนี้ก็เหมือนกันข่าวล่าสุดกระทรวงอว ให้ยกเลิกแล้วด้วยสำหรับนโยบายเรียนแบบจำกัดเวลานะครับก็ก็เดี๋ยวรอติดตามต่อไปแล้วกัน นะครับไม่รู้ว่าการการตัดสินตัวนี้มาถึงคณะหรือยังนะครับ ก็ยึดหลักตัวนี้ไว้ก่อนแล้วกันแต่พวกเรารหัสนี้เราก็คงยังไม่ถึงอ่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่ถึงนี่ ก็อาจจะไปส่งผลว่ามันอาจจะเปิดฤดูร้อนไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็แจ้งให้ทราบไว้ก่อนนะเราต้องวางแผนการเรียนให้เหมาะสม ทางที่ดีก็คือเอาให้ผ่านทุกตัวแล้วก็อย่าลืมนะครับคุณจะจบได้หนึ่งเกรดเฉลี่ยของ จี พี เอ ทั้งหมดต้องเกิน สองจุดศูนย์ อันที่สองคือเกรดเฉลี่ย major ต้องเกิน สองจุดศูนย์ เช็คกันด้วยแล้วกัน นะครับเช็คกันด้วยแล้วกันว่าเกินกันหรือยัง ถ้าเกิน สองจุดศูนย์ ทั้งสองอย่างก็สามารถจบได้เพราะฉะนั้นการลงทะเบียนในเทอมนี้ต้องวางแผนให้ดี นะครับใครจะลงอะไรยังไงใครที่เกรดเฉลี่ย major ยังไม่ถึง วิชาที่ลงเทอมนี้ต้องได้เท่าไหร่ก็คำนวณกันซะก่อนให้ดีให้ถูกต้องนะครับนะฮะ นะแล้วโปรเจกต์ก็เหมือนกันนะครับโปรเจกต์ก็ถ้าเราทำตั้งแต่ตอนนี้คือคือเทอมนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งนะคะว่า เทอมมันแปลกๆมากๆนะครับอาจารย์ก็เพิ่งดูนะครับอาจารย์ก็เพิ่งดู นะครับคือมันเหมือนกับจะแบ่งเป็นสอง สองส่วนใช่ไหมก็คือเรียนครึ่งเทอมแรกก่อนแล้วก็สอบกลางภาคซึ่งครึ่งเทอมแรกเนี่ยจะกินเวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกากับเดือนธันวา นะครับแล้วพอเปิดมาปุ๊บก็จะเป็นการสอบกลางภาคสัปดาห์แรกก็คือสี่มกราจนถึงแปดมกรา เก้ามกรา สิบมกราเนี่ยจะเป็นการสอบกลางภาค แล้วจากนั้นก็จะเป็นครึ่งเทอมที่สองซึ่งครึ่งเทอมที่สองเนี่ย ก็เหมือนกับจะมีเวลาสองเดือนเหมือนกันก็คือมกรากับกุมภา สัปดาห์สุดท้ายของกุมภาเป็นสัปดาห์เรียน สัปดาห์สุดท้ายแล้วก็เริ่มสอบปลายภาคตอนต้นเดือนมีนาเลย โดยที่ครึ่งเทอมที่สองเนี่ยมันระยะเวลาน้อยมากเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งจะมีการรับปริญญาด้วยนะ จะมีงานรับปริญญาสองงานเลยก็คือของรุ่นปีห้าห้า ก็คือพี่รหัสห้าเก้า กับของรุ่นปี ห้าหกก็คือพี่รหัสหกศูนย์ นะครับรับปริญญาครั้งแรกวันที่สิบสี่มกราครั้งที่สองวันที่สี่กุมภา ซึ่งช่วงนั้นก็หวังว่าโควิดจะไม่มีผลอะไรเรียบร้อยแล้วก็อาจจะ ได้ออกไปฉลองเฮฮากัน แต่ยังไงก็ตามมันทำให้เวลาเรียนในครึ่งเทอมหลังเนี่ยมันน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนกันดีๆให้มากๆเลยทีเดียวอย่างเช่นเนี่ยก็เหมือนกันเราลองมาดูกำหนดการสำคัญต่างๆ เอาหลักๆนะครับกำหนดการจะมีอย่างละเอียดเดี๋ยวจะมีประกาศออกมาซึ่งซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะโพสต์ให้ในกลุ่ม นะครับเอาเอาอันนี้อาจารย์ตัดตัดตอนมาแต่ที่สำคัญ กำหนดการอันแรกเราจะต้องส่งรายงานความก้าวหน้าซึ่งก็คือแบบฟอร์มวสฟสองสี่เก้าสามทับสอง ในวันศุกร์ที่สามสิบธันวา นะครับอันนี้เป็นการส่งออนไลน์ทั้งหมดไม่ต้องมีปัญหาอะไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ส่งได้ที่ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ นะครับ โดยปกติแบบฟอร์มเนี่ยจะเปิดก่อนสัก สี่ห้า วันอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องรอถึงวันที่สามสิบนะครับเดี๋ยวใกล้ๆอาจารย์ก็จะค่อยๆเตือนให้พวกเราส่ง นะครับแบบฟอร์มนี้ก็จะเป็นการรายงานความก้าวหน้าก็จะมีแผ่นแบบฟอร์มหนึ่งแผ่นแล้วก็รายงานความก้าวหน้าของเราอีก หนึ่งเซต นะครับหนึ่งไฟล์ครับพูดง่ายๆก็อาจจะเขียนแบบ free form เลยอันนี้ free form เลยหรือถ้าเกิดใครที่ เตรียมตัวก็อาจจะเขียนในหนังสือเลยก็ได้อาจจะเป็นการส่งบทที่หนึ่ง สอง สามอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือสี่ ห้า หกอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วแต่ว่าเราทำไปถึงไหน นะฮะ ตอนนี้กำหนดการที่สองก็คือการยื่นคำร้องขอสอบและหนังสือโครงงานหนึ่งไฟล์ อันนี้หนังสือโครงงานเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ที่เรียกว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้ว นะครับพร้อมกับแบบฟอร์มสองห้าสาม ทับสามนะครับอันนี้ก็คือภายในวันพฤหัสที่สามกุมภา นะฮะเห็นไหมฮะค่อนข้างเร็วทีเดียวนะครับค่อนข้างเร็วทีเดียวสามกุมภา นะครับก็ยื่นผ่านฟอร์มนี้ยื่นผ่าน ยู อาร์ แอล ตัวนี้นะครับ step ต่อไปก็คือ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้อาจจะไม่ใช่ของพวกเรานะครับอันนี้คือ การขอร้องแก้ P ขอร้องลำดับขั้น P นะครับและหนังสือโครงงานหนึ่งไฟล์ก็ยื่นวันเดียวกัน แต่อันนี้ไม่ใช่ของเราแต่เป็นของรุ่นพี่ที่ลงสี่เก้าสามเมื่อเทอมที่แล้วแล้วได้ P มาอันนี้น่าจะมีแค่คนเดียว นะแล้วเขาก็ต้องแก้ในเทอมนี้เพราะเขา P เมื่อเทอมหนึ่ง นะฮะเพราะฉะนั้นเทอมสองเขาต้องแก้ถ้าไม่แก้เขาก็ F ไปเลย นะครับ ส่วนคนที่สำหรับรุ่นเราที่จะขอ P P มันจะมีสองแบบใช่ไหมอันนี้อันแรกเนี่ยเป็นการ แก้ลำดับขั้น P คือได้ P มาแล้วเมื่อเทอมหนึ่งแต่สำหรับพวกเราเนี่ยจะยื่นคำร้องนี้ก็คือคำร้องขอ P นะครับสังเกตวันที่ยื่นคือวันศุกร์ที่สิบแปดมีนาซึ่งเลยเลยเลยการยื่นขอสอบเมื่อกี้มาแล้ว นะครับอันเนี้ย ให้ยื่นตรงกับอาจารย์เลย นะครับอาจารย์เขาก็จะดูว่าเอ๊ะหนังสือคุณได้ไหมบางทีพอเลยวันที่กำหนดยื่นขอสอบนะเขาก็ยังเมตตานะเขาก็จะให้เราดูก่อนว่าพยายามทำก่อนว่าทำได้ไม่ได้ยังไงมันจะเสร็จไหมเออทำไปอีกสักหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์อาจจะเสร็จก็ได้นะอะไรพวกนี้แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆเนี่ยคุณก็ยื่นขอ P นะครับคุณก็ยื่นขอ P ในวันศุกร์ที่สิบแปดมีนาอันนี้ก็ยื่นที่ฟอร์มนี้แต่ถ้าเกิดคนที่ไหวแล้วจะให้สอบอันนี้ก็หลังไมค์ยื่นมาให้อาจารย์เลยก็ได้ นะครับเพราะฟอร์มที่ยื่นขอสอบมันปิดไปแล้วเนาะ นะฮะมันปิดไปตั้งแต่สามกุมภาไปแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นคนที่คนที่เขาพร้อมเขาก็เสร็จไปแล้วแต่คนที่ยังไม่พร้อมจริงๆจะทำมาอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วอาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานบอกว่าเออเอาเอาสอบสอบอันนี้ก็ให้ยื่นหลังไมค์มาให้อาจารย์ นะครับนะฮะ ภาควิชาก็จะสอบก็จะประกาศสอบโครงงานในวันจันทร์ที่สิบสี่กุมภา นะสำหรับคนที่ยื่นขอสอบเมื่อวันที่สาม กุมภานะครับ อาจารย์เขาก็จะดูดูเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอ้าวสอบได้นะเขาก็จะภาควิชาก็จะประกาศสอบพร้อมกรรมการ ที่จะสอบด้วยอีกสองท่าน นะครับเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยคุณก็ไปติดต่ออาจารย์อาจารย์เขาก็จะให้แก้หนังสือแก้หนังหาอะไรอะไรพวกนี้บางคนไม่เคยติดต่ออาจารย์เลยไง บางคนที่เคยติดต่ออาจารย์อยู่แล้วเขาก็อาจจะให้แก้ตั้งนานแล้วนะครับคุณก็ไปติดต่ออาจารย์แล้วจากนั้นวันรุ่งขึ้นคุณก็ยื่นหนังสือเพิ่มที่แก้แล้วนะครับ เพื่อที่จะนำหนังสือเหล่านี้เนี่ยไปให้กรรมการสอบคุณอีกทีในวันที่สิบห้า นะครับก็จะยื่นผ่านฟอร์มที่หกตัวนี้ นะครับ จากนั้นกรรมการทั้งสามคนรวมอาจารย์ที่ปรึกษาคุณด้วยเนี่ยเขาก็จะทำการอ่านหนังสือแล้วก็จะนัดสอบนะครับซึ่งก็จะนัดเอ่อ การนัดสอบนี้นัดตั้งแต่วันที่ประกาศ สอบโครงงานแล้วแหละก็คือ สอบตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้คือสัปดาห์สุดท้ายของการเรียน นะครับเดี๋ยวอาจารย์เขาก็จะนัดคุณเองว่าจะสอบอันไหนการสอบก็จะเป็นการ present นะครับถ้า โควิดหายไปก็ไป present ในห้องถ้าโควิดไม่หายก็ present ผ่านซูม นะฮะก็จะสอบประมาณยี่สิบนาที ถามตอบอีกสิบนาทีก็จะโครงงานแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นแต่ก็แล้วแต่บางบางโครงงานก็เสร็จเร็วบางโครงงานก็อาจจะยืดยาวไปเป็นชั่วโมงก็มีนะ นะครับอาจารย์มีข้อซักถามเยอะอย่างนี้เป็นต้น นะครับ นะฮะ จากนั้น คุณก็จะส่งแพ็กเกจโครงงานแพ็กเกจโครงงานนี้ก็คือพวกหนังสือโปสเตอร์ ที่คุณจะไปสรุปโครงงานของคุณมารวมถึงประวัติอะไรของคุณอันนี้เดี๋ยวจะมีการอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับภายในวันที่วันศุกร์ที่สิบมีนา นะฮะก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการอย่างสมบูรณ์นะครับถ้าคุณไม่ส่งนะนี้เกรดจะไม่ออก นะเพราะว่าเวลาคุณสอบเสร็จเนี่ยอาจารย์ก็อาจจะมีการให้คุณไปแก้โครงงานให้คุณไปแก้หนังสือให้คุณไปแก้อะไรเงี้ย นะครับคุณก็แก้มาแล้วก็มาส่งครั้งสุดท้าย นะครับ เอกสารสำคัญต่างๆทั้งหมดเนี่ยคุณจะสามารถดาวน์โหลดได้จาก ยู อาร์ แอล ทั้งสองนี้ ไม่ว่าจะเป็น ยู อาร์ แอล ของ ฟอร์มต่างๆทั้ง สี่เก้าศูนย์ และ สี่เก้าสาม ฟอร์มจะอยู่ใน ยู อาร์ แอล พวกนี้ นะครับแล้วก็ ต้นแบบของหนังสือจะอยู่ที่ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ อี อี Project Book นะครับซึ่ง ท่านอาจารย์คณิตพงศ์ได้เคยทำไว้ให้ นะเป็นการที่ทำให้คุณไปกรอกแล้วก็สามารถที่จะลิงก์ไปนู่นไปนี่ได้เลยซึ่งซึ่งก็สะดวกดีนะครับ อย่างนี้เป็นต้น นะครับแต่อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดที่ที่คุณจะ ดำเนินการ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์อยากจะบอกก็คือหนึ่งคุณต้องตรงต่อเวลานะครับ ฟอร์มตัวนี้เนี่ยฟอร์มทุกฟอร์มเนี่ยจะเปิดก่อนสัก สี่ห้า วัน แล้วก็ปิดตามเวลาเป๊ะตอน อ่า ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาที คือมันก็ไม่จำเป็นจะต้องส่งนาทีสุดท้าย นะครับมันไม่จำเป็นต้องส่งนาทีสุดท้าย นะครับเพราะว่าอย่างที่อาจารย์บอกมันเปิดก่อน สี่ห้า วัน นะครับฟอร์มบางฟอร์มอาจจะต้องการลายเซ็นอาจารย์ที่ปรึกษาคุณก็ต้องวางแผนก่อนแต่เดี๋ยวนี้อาจารย์ที่ปรึกษาเกือบทั้งหมดเนี่ยสามารถเซ็นให้คุณได้อย่างรวดเร็วแล้ว เพราะว่าผ่านทางอินเทอร์เน็ต อย่างไรก็ตามคุณก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วางแผนก่อน นะครับไม่ใช่ว่าจะส่งคืนนี้ จะส่งวันนี้อ้าวตามหาอาจารย์ที่ปรึกษาไม่เจออะไรเงี้ยมันก็ก็ก็มีเกือบทุกครั้งนะครับ แต่โดยปกติคุณน่าจะตอนนี้มันน่าจะสะดวกขึ้นเพราะอาจารย์ที่ปรึกษาของพวกเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะติดต่อผ่านอินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้ว นะครับก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่คนเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าให้วางแผนไว้หน่อย นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณส่งไม่ทันเนี่ยอันนี้อาจารย์ก็ต้องขอสงวนสิทธิ์ว่าคุณไปส่งตรงกับอาจารย์ที่ปรึกษาของคุณแล้วให้เขาพิจารณาเลยว่าจะทำยังไง นะจะให้สอบหรือเปล่าจะอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็ไปคุยกันเอาเองนะครับไปคุยกันเอาเองนะครับ ก็ก็คงจะมีแค่นี้ นะครับก็คงจะมีแค่นี้สำหรับคำชี้แจง ตอนนี้ก่อนที่จะให้เราถามเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแชร์ พวก กำหนดการแล้วก็ อะไรต่างๆให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็น ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็น เหมือนอาจารย์หรือเปล่าคือ ตอนนี้เราเห็นอะไรเอ่ยอาจารย์ชักไม่แน่ใจ นะครับ ตอนนี้เห็นอะไรครับเปิดไมค์บอกอาจารย์ทีหนึ่ง เมื่ออาจารย์มีหลายหน้าจอไม่แน่ใจว่าเราเห็นอะไร
เห็นโปรแกรมไมโครซอฟท์เวิร์ดครับ
อ่าโอเค Microsoft Word นะครับ ตรงนี้ จะเป็นกำหนดการใช่ไหมครับกำหนดการอย่างละเอียดซึ่งเดี๋ยวไฟล์นี้อาจารย์จะ แชร์ไว้ให้ใน อี อี หกหนึ่ง นะครับก็มีทั้งสี่เก้าศูนย์แล้วก็สี่เก้าสาม นะครับสี่เก้าศูนย์ก็ก็ ไม่น่าจะมีคนลงอาจจะมีคนลงอยู่คนเดียว นะครับแต่สี่เก้าสามเนี่ยก็คือพวกเราเป็นส่วนใหญ่ นะครับพวกเราเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่อันนี้เป็นกำหนดการอย่างละเอียดนะครับอย่างละเอียด เอ่อ ตัวนี้ จะเป็น หนังสือที่อาจารย์ที่ปรึกษาเราจะเป็นคนทำที่จะใช้เบิกอันนี้อาจารย์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ใช้เบิกเงิน สองพัน บาทนะครับก็จะมีชื่อโครงงานมีชื่อของผู้ที่ทำรหัส แล้วก็จะมีรายการของว่าจะซื้ออะไรบ้างเนี่ยครับราคาโดยประมาณ สิ่งที่พวกเราทำได้ก็คืออาจจะหาใบเสนอราคาจากร้านค้ามาก็จะช่วยได้มาก นะครับว่าอุปกรณ์ตัวไหนราคาเท่าไหร่ แพงไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็จะช่วย คนจัดหาเขาไปหามาได้ง่ายได้สะดวกขึ้นก็จะเป็นการทำให้เร็วขึ้น นะครับอาจารย์ที่ปรึกษาบางคนอาจจะถ้าจะให้สะดวกเนี่ยอาจจะให้ท่านทำ รวมไปเลยเพราะว่าท่านอาจจะมีนักศึกษาโปรเจกต์อยู่หลายคนอะไรพวกนี้ก็ซื้อทีเดียวเลยก็จะเร็ว นะฮะก็จะเร็วอันนี้อันนี้อาจารย์ก็คงไม่เข้าไปก้าวก่ายก็ เลือกเอาเองครับว่าจะทำยังไงนะครับเลือกเอาเองลองปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาเอาแล้วกันนะครับนะลองปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาเอานะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ นะครับน่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเออ มีอะไรอีกไหม แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง นะครับ อันนี้ ยู อาร์ แอล นี้จะเป็น ยู อาร์ แอล ที่เราไปดาวน์โหลดฟอร์มต่างๆนะครับพอเราเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีฟอร์มต่างๆตั้งแต่ สี่เก้าสามทับหนึ่งทับสองทับสามทับสี่ทับห้า นะครับเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์เราก็เอามากรอกได้เลย นะครับเดี๋ยวนี้ทุกคนก็น่าจะกรอกเป็นอยู่แล้วจะจะใช้พวกอ่า Acrobat ในการกรอกก็ได้หรือ Nitro หรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ อี อี Project Book นะครับ อี อี Project Book นะครับอันนี้นะครับเนี่ยเลขที่โครงงานเมื่อกี้นี้ที่อาจารย์บอกเห็นไหมครับวสฟ อันนี้เป็นตอนที่เราลงทะเบียน นะครับอย่างคนนี้เขาลงศูนย์ หนึ่ง สามแล้วก็ขีดสองทับสองห้าหกสี่ นะครับก็ขอให้ใช้ให้ตรงกัน นะครับขอให้ใช้ให้ตรงกันนะครับ นะฮะ โอเค นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็คงมีเท่านี้ช่วงนี้เป็นช่วงถามตอบมีใครอยากจะสอบถามอะไรอาจารย์ไหมครับ มีใครติดปัญหาอะไรไหมเดี๋ยวจะเปิดเรียนกันสัปดาห์หน้านี้แล้ว นะครับมีใครยังไม่ลงทะเบียนแล้วติดขัดอะไรก็สามารถหลังไมค์มาหาอาจารย์ได้ตลอดเวลานะครับ แต่ตอนนี้อาจารย์ คล้ายๆกับคัดลอกสี่เก้าศูนย์มาเป็นสี่เก้าสามหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนลงทะเบียนที่ตอนเดิมได้เลยครับ นะฮะพร้อมแล้วก็น่าจะเริ่มลงทะเบียนกันได้แล้วนะครับ มีใครอยากจะถามอะไรอาจารย์ไหมครับมีไหม ถามได้ตามสบายครับเพราะว่าคำถามของเราเพื่อนอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ หรือจะหลังไมค์ถามอาจารย์ก็ได้นะครับแล้วแต่ตามสะดวก โอเคครับงั้นถ้าไม่มีใครถามนะครับก็ขอให้ทุกคน อ่าเรียกว่าวางแผนดีๆนะครับวางแผนดีๆแล้วก็ ทำโปรเจกต์ให้จบ กันได้ทุกคนนะครับโชคดีครับทุกคนครับวันนี้อาจารย์พอไว้แค่นี้ขอบคุณมากๆครับ ออกนอกห้องได้เลยครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับดูแลตัวเองกันนะครับทุกคนครับ